กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคง
และตามมาด้วยขบวนธงริ้วธงที่ก้าวเข้ามาพร้อมกับอย่างสง่างามประกอบด้วยขบวนธงชาติไทยขบวน
จังหวัดกาญจนบุรี คำขวัญประจำจังหวัดเมืองคุณบุรี
ขอต้อนรับเจ้าหน้าที่และนักกีฬาจากจังหวัดชัยนาท งานผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดชัยนาท ขวัญประจำจังหวัดคือเมืองสี่แควแห่มังกรพักผ่อนบึงบอระเพ็ดปลารสเด็ดปากน้ำโพหัวหน้านักกีฬานายจิตติพล
ข้าวหลามหวานมันสนามจันทร์งามล้นพุทธมณฑลผู้ธานีพระปฐมเจดีย์เสียดฟ้าสวยงามตาแม่น้ำ
สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนครสวรรค์
น้ำใจ หัวหน้านักกีฬานายวัชรินทร์วรามิตรเลขาธิการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยา เลอค่ามรดกโลก หัวหน้านักกีฬานาง
จังหวัดเพชรบุรี คำขวัญประจำจังหวัดคือเขาวังคู่บ้านขนม
คนงามน้ำโขงเมืองโอ่งทองวัดเขาหนองใหญ่ตื่นใจช่างงานตลาดน้ำดำเนินเพลิน
คำขวัญประจำจังหวัดคือวังนารายณ์คู่บ้านศาลพระการคู่เมืองปางสามยอดองค์เรื่องเมืองแห่งดินสอทองเรือนป จากชลสิทธิ์เกิดก้อง
สระบุรี คำขวัญประจำจังหวัดคือ พระพุทธบาทสูงค่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ฐานผลิตอุตสาหกรรม
จังหวัดสิงห์บุรี คำขวัญประจำจังหวัดคือ ถิ่นบริชนคนกล้าผู้ล่าพระนอนนางกระชอนช่อนแม่บาเทศกาลกิน
ใหญ่วีรไทยใจกล้าตุ๊กตาชาววังโด่งดังในสารถิ่นฐานหินกลองเมืองของประชาหัวหน้ากิจการนายเฉลิมชัย
เมืองพระร้อยจักรีอาหารรสดีประเพณีเทโวส้มโอมะนาวตกมรดกโลกแห่งน้ำสแกกังตลาดนัดปากโพ
และนักกีฬาจากจังหวัดนนทบุรี ซึ่งผลการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะคำขวัญประจำจังหวัดคือ สุพรรณบุรี เมืองยุทธ
ยุทธหัตถีเกม รอบคัดเลือกตัวแทนนักกีฬา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดสุพรรณบุรีได้รับเกียรติเป็นเจ้าจำนวน สิบสี่ จังหวัด ประกอบด้วย หนึ่ง จังหวัดชัยนาท สาม จังหวัดประจวบ จังหวัดเพชรบุรี หก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ประเทศไทยภาคสอง
สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดพระน สิบ นางสาวพันวลัย
ผู้ฝึกสอนและสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ ในวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่จังหวัดสุพรรณบุรีได้มีโอกาสที่จะถึงนี้ จังหวัดสุพรรณบุรีตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากีฬาแต่ละครั้งเพื่อให้ได้มากฎที่เกิดขึ้นในการระหว่างประเทศ ผมเองขอเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ฝึกสอนคณะ เป็นคุณพ่อคุณแม่ของนักกีฬาไม่ใช่เรื่องง่าย การที่นักกีฬาคนหนึ่งจะเดินไปถึงจุดเป้าหมายได้นั้น องค์ประกอบผู้ฝึกสอน
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ของการกีฬาแห่งประเทศไทยอย่างเคร่งครัด
ในนามเจ้าหน้าที่และนัก ผู้ตัดสิน การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเก้า
จ แสงไฟจากท่านประธานในพิธีจะสะท้อนสู่แสงใจของ
คือนายทองผาภูมิวงสุขดี ห้า ปี ภูมิลำเนาบ้านเลขที่ ห้าสิบสี่ หมู่สาม ณ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส
ผู้ที่นำไฟเกียรติยศแห่งการแข่งขันไปสู่การจุดไฟคนที่สองคือสิบเอกโกเมศสุขประเสริฐนักกีฬาจักรยานทีมชาติไทยผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ณ กรุงปารีส
จากพลังความสามัคคีอันเจิดจ้าจากส่องช่อฟ้า สู่อาณาจักรกีฬา
ขอเสียง
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ปลื้มใจครับที่เป็นตัวแทนมาได้วิ่งคบเพลิงในงาน กีฬาแห่งชาติครับคือรอบคัดภาคครับก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้มาวิ่งคบเพลิงที่นี่ครับ
หลังจากกลับจากโอลิมปิกหลาย